มนุษย์เราเนี่ย มันก็มีกรรมเป็นของของตน เราไม่รู้ว่าใครทำกรรมอะไรไว้ เวลาเราท้องเสียเนี่ย เราไม่เราอาจจะจำได้ว่าเมื่อวานทานอะไรท้องเสีย แต่ถ้าเราเป็น โรคอื่น ซึ่งมันสะสมค่อยๆสะสมมาใช้เวลา ยี่สิบ ปีเงี้ย เราอาจจะจำไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร เช่นมะเร็งเนื้องอกอะไรเงี้ย มันจะมี กรรมก็เหมือนกันบางทีมันข้ามชาติ ข้ามภพข้ามชาติ เห็นแต่ปัจจุบันเราบอกอุบัติเหตุ แต่จริงๆแล้วมันก็ อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ อย่างเดียว มันเป็นอุบัติกรรม กรรมอุบัติ ที่มนุษย์ ทำไมเกิดขึ้นมาแล้ว ตาบอด หูหนวก ตั้งแต่เกิด ปัญญาอ่อนตั้งแต่เกิด ยังไม่ได้ทำกรรมอะไรเลยชาตินี้ แต่ว่าเกิดมาแล้วได้รับผลผ่าตัดตั้งแต่วันแรก บางคนเนี่ย อาตมาเห็นเด็กรู้จัก รู้จักเด็กคนหนึ่ง ผ่าตัดตั้งแต่วันคลอด บางคนก็กรรมเพราะว่าถูก มีทรัพย์สมบัติแต่ถูกริบทรัพย์ สมบัติ ถูกขโมย ขึ้นบ้านหมดเกลี้ยง มีคนหนึ่งเนี่ย มาบวชอยู่นี่แหละ ขับรถพาภรรยาไปเลือกตั้ง รถชนเปรี้ยงภรรยากับลูกสาวสิบเจ็ดขวบตาย ในรถเลย เขาบอกกรรมอะไรครับเนี่ย ผมไม่เข้าใจ บางคนก็ มีกรรมชนิดต่างๆที่แตกต่างกันโดยที่เราก็ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถ้ามองเป็นปัจจุบัน ไม่รู้สาเหตุ แต่ถ้ามองเป็นอดีต พระพุทธเจ้าก็จะบอกว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล จะต้องรับผลของกรรม เราเห็นต้นสักอายุพันปี ต้นใหญ่ๆเนี่ย มันมาจากเมล็ดพันธุ์เล็กๆเอง เท่ากับเม็ดงาเนี่ย ต้นโพอายุพันปีก็มาจากเท่าเม็ดงาจริงไหม ต้นงา สูงแค่เอวเราก็มาจากเม็ดงานั่นแหละ พริกก็เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าอะไรอยู่ข้างในเมล็ดนั้น อะไรอยู่ข้างในเมล็ด สัก เมล็ดโพ เมล็ดงา เมล็ดพริก ไข่ไก่ ไข่ห่าน ไข่ เป็ด ไข่เหมือนกันข้างนอกดูคล้ายๆกัน แต่ออกมารูปร่างต่างกัน อันหนึ่งเป็นไก่ อันหนึ่งเป็นนก อันหนึ่งเป็นกา อันหนึ่งเป็น นกอินทรี อันหนึ่งนกกระจอกเทศ อันหนึ่งไข่เหมือนกัน อะไรทำให้ สัตว์ต่างกัน อ้าว ก็ นั่นแหละยีนของมัน ยีนตัวนี้ภาษาพระเรียกว่ากรรม ยีนเนี่ยคือกรรม กรรมของสัตว์ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน กรรมจำแนกสัตว์ให้เลวให้ประณีตแตกต่างกัน กรรมคืออะไร คืองาน งานที่ทำสิ่งที่ชอบ ชอบศิลปะก็ทำให้เป็นศิลปิน ชอบชกมวย ก็ทำให้เป็นนักมวยเป็นแชมป์โลก ชอบค้าขายก็เป็นพ่อค้า ชอบสอนก็เป็นครู ชอบออกรบก็เป็นทหาร กรรมทำให้มนุษย์แตกต่างกัน ทำให้คนแตกต่างกัน ฉะนั้นท่านจึงบอกว่า มนุษย์ของเราเนี่ย กรรมเป็นตัวจำแนก เราไปพูดว่ากรรมเนี่ยคือการถูกลงโทษ ในความรู้สึกของเรา โอ้เวรกรรม มันมาพร้อมกับเวรไง เวรกรรมกับกรรมเวร <laughs> เวรแปลว่า วาระหน้าที่ วาระเวรวาระเวร เวรี จองเวรผู้มีเวร อยู่เวรไง อยู่ทำหน้าที่มีความรับผิดชอบ ฉะนั้นถ้าเราว้าวุ่นครุ่นคิดมากนะ เราก็มาหาที่สงบ ที่สงบคือที่ที่ปิดตา ปิดหูปิดปาก ยิ่งพูดก็ยิ่งเพ้อ ยิ่งฟังยิ่งฟุ้ง ที่ใดมีความสงบที่นั่นมีธรรมะ ผู้ใดสงบผู้นั้นก็คือผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ใดเย็นท่ามกลางความร้อนได้ ผู้นั้นก็ชื่อว่าผู้บรรลุธรรม เขาหิวแต่เราอิ่ม เสียงที่กึกก้องที่สุดคือเสียงที่ความเงียบมันพูด เสียงความเงียบเนี่ยมันกึกก้อง เสียงที่ไม่มีใครฟังเลยคือเสียงโกลาหล เสียงกระหึ่ม เสียงดัง ไม่มีใครได้ยิน เพราะมันดังเกินไป ไม่มีใครได้ยินใคร <laughs> ไม่มีใครอยากฟังเสียงที่มันกระแทกกระทัน ถ้าเราอยากได้ธรรมะนะ ให้หาที่สงบ ให้หาความสงบ ให้หาผู้สงบ ที่สงบ ความสงบ ผู้สงบ ได้เลย เพราะเวลาที่ว้าวุ่นที่สุดเนี่ยนะ อารมณ์มันจะฟุ้งเนี่ย มันจะฟุ้งตอนที่เราอ่อนแอ เช่นเราติดเตียงป่วย เราอยู่คนเดียวว้าเหวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยลูกไม่เฝ้านะ พ่อแม่ทุกคนที่ป่วยเนี่ยอยาก อยากกลับบ้านไหม อยากนอนที่บ้านไหม นั่นแหละ ไม่มีใครอยากนอนห้องสี่เหลี่ยมเย็นๆมีสายยางไม่มี มีพยาบาลมอง เฝ้ามอง ซึ่งอยากอยู่กับลูก เวลาที่อ่อนแอช่วงนั้นน่ะไม่ใช่อ่อนแอร่างกายถูกโรคเล่นงานอย่างเดียวนะจิตอ่อนด้วย แต่เวลาที่อารมณ์มันฟุ้งขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอารมณ์ของจิต ป่วยจิตแล้วทีนี้ป่วยกายแล้ว กายก็โยนให้หมอ จิตก็เป็นของเราแล้วทีนี้อารมณ์ ลูกมันช่วยไม่ได้ ลูกเนี่ย คนที่รักเราที่สุดก็ช่วยไม่ได้ ก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้อง ให้บุญกุศลที่มันเป็นบุญเนี่ย เป็นตัวป๊อปอัพขึ้นมา แทน ความขุ่น เป็นวัคซีน มันเป็นสิ่งที่น่าคิดนะ มี คุณโยมคิดดูนะคนที่ รอดมาได้เนี่ยกระโดดตึกก็มีแข้งขาหักเพื่อหนี บางคนก็ยอม ยอมตายไฟมันคลอกเนี่ย จะทำยังไงล่ะในบรรยากาศเช่นนั้น หนีก็ไม่ได้ไปก็ไม่เป็น มันยิ่งกว่านรกนะ บางคนติดอยู่ระเบียง ไฟก็ไหม้มาเรื่อยๆกระโดดก็ไม่ได้ มองอยู่หน่วยอยู่ชั้นสิบนั่น มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ที่บ้านเราอยู่ครั้งหนึ่งใช่ไหม มีครั้งหนึ่ง มีญาติโยมที่อาตมารู้จักอยู่คนหนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับใคร อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย มหันตภัยทั้งหลายเนี่ย เราไม่รู้หรอก ว่ากรรมอันใดจะส่งผล เมื่อไหร่ที่ไหนกับใคร เพราะไม่รู้ว่าใครทำอะไรไว้ มันก็จะเกิด ความประมาท ว่าเราแข็งแรงเราไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะประมาท ช่วงประมาทคือช่วงที่ แข็งแรง มีกำลัง ช่วงประมาทเนี่ย จะไม่ระมัดระวังมากแต่ช่วง เราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราจะระมัดระวัง และอารมณ์ช่วงประมาทเนี่ยมันจะไปกระทบ ตอนที่เราอ่อนแอ มันเป็นอดีตที่ไปกระทบปัจจุบัน ความตายอยู่ปลายจมูกชีวิตเนี่ยสั้นเท่ากับลมหายใจยาวเท่ายาวเป็นภพชาติ สั้นเป็นลมหายใจแค่ปลายจมูกนะ ชีวิตเนี่ย สั้น เท่ากับลมหายใจแต่ยาวเท่ากับภพชาติ ยาวมาก ทำไมถึงบอกว่าสั้นเท่าลมหายใจ มันตายได้ทุกเมื่อไงเราต้องเอา เราเราผ้าอะไรมาปิดเนี่ย ป้องกันอะไร ป้องกันความตายใช่ไหม ไม่ให้ตาย เออ ปิดหน้าดูปิดหน้าปิดหลังป้องกัน แต่ว่าไปตายด้วยโรคอื่น <laughs> อาตมาก็เล่าให้ฟังบอกว่า ที่มาเทศเนี่ยอาตมาก็ไม่ได้เทศหรอก คนที่เทศนี่ไง คนที่เทศ คนที่ตายนอนอยู่ข้างหน้าพวกเราทุกคนนั่นแหละเป็นคนเทศ คิดดูนะนิ่งดูฟังดู เพ่งมองดู และธรรมะที่เขาเทศมีอยู่ข้อเดียวเอง ความไม่ประมาท ความไม่ประมาท นี่ เรียกว่า ความไม่ประมาทของคนอื่นมันมากระทบชีวิตเขาเขาแค่ไปเช่าโรงแรมนอน แต่ว่าความไม่ประมาทของไอ้ความประมาทของ เอ่อคนดูแลเนี่ย เกิดอัคคีภัยแล้วก็โหมขึ้นไป ฉะนั้นเวลาที่เราไปพักที่โรงแรมไปพักที่ไหนก็ตาม เราไม่สามารถจะรู้ได้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มี โยมคนหนึ่งไปพักโรงแรมที่ พม่า เปิดฝักบัวอาบน้ำไฟช็อต ตาย อ้าว ไอ้ไอ้ น้ำอ่ะมันรั่วไฟช็อตตายเนี่ยแค่นี้เอง อ่า อ่า เราก็เลยบอกว่าอ้าวคุณโยม ไอ้เนี่ยมัน เขาเรียกว่า เราไม่ประมาทนะเราไม่ได้ประมาทนะ แต่ว่า เรา เราไม่เฉลียวใจบางทีเราอาจจะต้องเปิดดูก่อน ทดลองดูก่อนก็ได้ แต่เราไม่เคยทำไง ต่อไปเนี่ย ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างแหละโลกปัจจุบันนี้มัน เป็นโลกที่เต็มไปด้วยภัยอันตรายคุณโยม รถราถนนหนทาง ข้าวของต่างๆเครื่องใช้ไม้สอย ก็ต้องไม่ประมาทในมัน อย่าคิดว่าเรา ไม่ประมาทแล้วจะปลอดภัยต่อไปเนี่ย เมื่อก่อนเราคิดว่าเราไม่ประมาทเราจะปลอดภัย แต่ทุกวันนี้ต้องคิดว่าถึงเราไม่ประมาทเราก็อาจจะมีภัยขึ้นมาได้ ภัยทางด้านร่างกาย จบไปแล้วก็ยังมาเหลือภัยทางด้านจิตใจ ภัยทางด้านจิตใจนั่นก็คือความ ที่เรา หลง หลงในตัวเราด้วย หลงในตัวคนอื่นด้วย หลงในเหตุการณ์ หลงใน ลาภยศ ชื่อเสียง สักการะต่างๆ ทำให้หลง พอหลงปั๊บก็ ตะเกียกตะกาย วิ่งเต้นตะเกียกตะกายเนี่ย อันนี้ก็เป็นภัยสำคัญมาก เป็นภัยร้ายที่ ก่อตัวขึ้นมาเงียบๆ มันมีนิทาน บอกว่าการลงโทษที่ดีที่สุด ก็คือให้คนมียศมีตำแหน่ง แบกภาระไปจนตาย <laughs> เออ เหมือนวัวที่มีแอก ลากเกวียนไป แก่เฒ่าขนาดไหน ลากไปเถอะ เออ อ่า ทีนี้คนมันชอบ ชอบมียศมีตำแหน่งไง มีลาภสักการะ แต่ลืมว่าอายุสังขารเนี่ย มันไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเราคิดดูให้ดีนะ วัว วัว ที่ลาก ลากเกวียนเนี่ย มันก็ต้องเป็นวัวที่แข็งแรงใช่ไหม เป็นวัวที่แข็งแรง เป็นวัวที่สามารถ วัวหนุ่ม จึงจะมีกำลังวังชา ขึ้นลงลาก แบกหามทุกอย่าง ไปได้ แต่ว่า บางครั้งบางทีเราก็อาจจะ เข้าใจไม่ตรงกัน ภาระหน้าที่ ทำไมเขาไม่มีเกษียณ เพราะว่าให้ วางภาระ เพราะสังขารร่างกาย แต่ว่าถ้าสังขารร่างกายดีอยากทำต่อก็ได้นะ <laughs> สังขารร่างกายดี เราอยากทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์เกื้อกูลเนี่ย ทำได้ ทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นงานการกุศลเนี่ยมันก็ทำได้ แต่ว่าทำแล้วถ้าเกิดทุกข์เนี่ย มันก็ไม่ควรทำ แล้วมาเห็น ฝรั่งคู่หนึ่งเกษียณแล้วมาอยู่เมืองไทย อยู่บนดอย มาสอนหนังสือเด็กบ้านอยู่หลังโรงเรียน อยู่บนดอย โรงเรียนอยู่ข้าง อยู่เชิงดอย เขาก็ไปซื้อที่ไร่หนึ่ง ปลูกนั่นปลูกนี่ ปลูกบ้านไว้ แล้วก็มาเล่นกับเด็ก วันๆก็อยู่นั่นแหละฝรั่ง สอนหนังสือ สอนภาษา สอนนั่นสอนนี่ ปรากฏว่าดีเลย สดชื่น วันเสาร์อาทิตย์ก็ทำกิจกรรมไม่ต้องไปเที่ยวไหนละ สบาย สอนหนังสือเด็กว่างก็ไปเที่ยว นี่ชีวิตที่สงบ ฉะนั้นถ้าเรา แสวงหาที่ปฏิบัติธรรมนะ แสวงหาธรรม ให้เราไปแสวงหาความสงบ ที่ใดมีความสงบที่นั่นก็ มีธรรม ผู้ใดมีความสงบ ผู้นั้นก็บรรลุธรรม ผู้ใดสงบได้ท่ามกลางความ โกลาหล ผู้นั้นน่ะถึงธรรม พ้นจากความทุกข์ วิมุตติแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยม ถึงได้ เข้าใจได้ เข้าใจสรรพสิ่งว่ามันแตกต่างกัน มันเหมือนกัน เอาได้เท่าที่เอา ที่เอาไม่ได้ก็วาง คนก็เหมือนกันสอนได้เท่าที่สอน สอนไม่ได้ก็วาง เพราะว่าคนเขาก็มีกรรมของเขาอย่างนี้ เขาก็มาอย่างนี้ มีโยมคนหนึ่ง มีลูกอยู่ สองคน ผู้หญิงคนโต ผู้ชายคน เล็ก แต่งงานแล้วผู้หญิงก็ออกไป พ่อกับแม่ก็หวังว่า เออ ผู้ชายนี่แหละ แต่ง ลูกสะใภ้เข้ามาแล้วก็จะได้เลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่เฒ่า พอลูกแต่งงาน ลูกสะใภ้มันก็บังคับสามีให้พ่อกับแม่เซ็น ที่ดินบ้านกรรมสิทธิ์ต่างๆ ให้เป็นชื่อของลูก พ่อแม่ก็บอกว่า ตั้งใจอยู่แล้ว เออ จะให้เป็นของลูก พ่อก็จะเป็นผู้อาศัยเท่านั้นแหละ พอเซ็นเสร็จปั๊บ มันไล่ออกเลย ลูกนะ แต่ภรรยายุให้ไล่ออก โดยการประทุษร้ายที่นอนห้องนอนประตูหน้าต่างรถ ของพ่อ ทุบหมดเลย อาตมายังดูคลิปวิดีโองงมากเลย เขาเอาคลิปวิดีโอมาให้ดู คลิปไอ้ ซี ซี ที วี โอ้ มีจริงๆด้วยนะคุณโยม เนี่ยเห็นไหม กรรมอะไรล่ะ เราไม่รู้ มิจฉาทิฏฐิ เออ ลูกเชื่อภรรยา ภรรยาก็อยากจะได้ทรัพย์สินสมบัติ ยังมีที่อีกหลายแห่งที่มันจะบังคับ ให้เซ็นเป็นของลูก โยมเซ็นหรือยังล่ะ <laughs> ไม่แน่นะ ของพวกนี้ไม่แน่ บางคนก็ ฟ้องร้องพ่อแม่ ของตัวเอง ลูกบางคนฟ้องร้องพ่อแม่ตัวเองก็มี เพื่อที่จะเอาทรัพย์สมบัติ เออเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ ทั้งหลายเราคิดแต่เพียงว่าเราเป็นลูกเราต้องอยู่ดูแลพ่อแม่อุปถากอุปถัมภ์เดี๋ยวนี้ไม่นะคุณโยม มาตาปิตุอุปฐานังเนี่ย บางคนมันเอาไปไว้บ้านพักคนชราเลยนะ คุณโยม เตรียมหรือยัง จ้างพม่าจ้าง อ่ากะเหรี่ยงมาดูแลนะเพราะลูกมันอยู่เมืองนอกหมด ลูกมันอยู่เมืองนอกพ่อแม่แก่เฒ่าแล้วดูแลตัวเองไม่ได้ทำยังไง มันเอาไปเลยครับ บ้านพักคนชราจ่ายตังผ่านโน่น เอ่อผ่านศูนย์ จ่ายตังผ่านศูนย์นั่น เราก็นั่นแหละอาตมาเคยไปเยี่ยมโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองไทยเนี่ยอยู่นู่นชั้นดาดฟ้านั่นชั้นสูง เป็นเนอร์เซอรี่ เนอร์เซอรี่ทำเงินกว่ารักษานะ <laughs> มีมีคุณตาคนหนึ่งอาตมาไปอ้าวมีพระด้วยเหรอเนี่ย ผมสีเหลือง ไม่ไม่ได้เป็นพระค่ะท่านแต่ว่าเขาบอกลูกไว้ว่าให้เขาตายในผ้าเหลืองได้ไหมเออ <laughs> ลูกก็เลยเอามาใส่ให้เลยแต่งใส่เสื้อใส่ชุดคนไข้แหละแต่เป็นสีเหลืองให้พ่อเห็น เพราะพ่อจะร้อยแล้วหลงหลงลืมลืมแล้วไปเยี่ยม เป็นนายทหารด้วยนะ <laughs> บางคนก็เป็นนายแพทย์ เห็นไหมลูกยุคใหม่คุณโยม มันไม่มีเวลาดูแลนะ อย่าไปคิดว่ามันจะดูแลเรา โลกทุกวันนี้ยิ่งถ้าโลกตะวันตกก็คือเงิน เงินที่เราเสียภาษีไปเนี่ย รัฐบาลก็จะเอามาดูแลเรา เงินที่เสียภาษีไปรัฐบาลจะเอามาดูแลเรา บ้านพักคนชราเป็นศูนย์ ศูนย์บ้านพักคนชรานี่บางแห่งก็ห้าสิบคนหกสิบคนเจ็ดสิบคนแปดสิบคน แต่ละคนก็เก้าสิบอัพ ต้องไม่ป่วยเขาถึงจะรับแล้วป่วยเข้าโรงพยาบาล ต้องเป็นคนแก่แต่แข็งแรงที่ยุโรปที่ยุโรปเมืองไทยก็เหมือนกัน ถ้าป่วยเขาก็เอาไปอยู่ที่โรงพยาบาล คุณโยมหาที่หรือยัง หาแล้ว โอ้แม่เพนหาแล้ว <laughs> เปลี่ยนโรงพยาบาลให้เป็น nursing home elderly home ไปเลย ยุคเนี้ยรอดแน่นอนเลยโรงพยาบาลมัน <laughs> แล้วพยาบาลก็เป็นผู้ดูแล ห้องแต่ละห้องนะ ทำเป็น ที่พักผู้สูงอายุไปเลย อาตมาไปเปิดที่ไหนไม่รู้อยู่แถวปทุมเนี่ย เปิด มีโรงแรมมีบ้านพักจองจ่ายตังค์แล้วก็มีเป็นคล้ายๆเวลเนสอะไรของเขาเนี่ย แต่แล้วก็มีหมอมีพยาบาลมีโรง พยาบาลเล็กๆให้ด้วยอยู่ติดเลย ทุกคนก็ไปซื้อเอาไว้ <laughs> ไปซื้อเอาไว้ นิมนต์พระไปเยี่ยมเป็นครั้งคราว ทำบุญตักบาตร เห็นไหม มีหอพระมีที่ ไหว้พระให้เรียบร้อย เรากำลังจะ เข้าสู่ยุคนั้นแล้วคุณโยม ยุคที่ไม่มีคนดูแลลูกไม่ดูแลพ่อแม่ ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดาเป็นมงคลอันสูงสุดเนี่ยก็ลูกมันไม่เกิดหนึ่งน่ะ สองลูกมันไปทำงานต่างจังหวัด ลูกมันไปทำงานต่างประเทศ เราแก่อยู่บ้าน ตายายสองคนคนหนึ่งตายเหลืออยู่คนเดียว อ่าเลี้ยงหมาอ่าอยู่กับหมา หมาตายก็เหลือแมว <laughs> ก็จะเป็นภาระไปเรื่อยๆที่พูดเนี่ย ก็บอกให้รู้ว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆนะ อืม มันเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆวันก่อนไป เผาศพที่วัดหนึ่ง ทั้งวัดเนี่ยอยู่ในกลางกรุงเลยนะ มีเจ้าวาดองค์เดียว อ้าว ตกใจหมด แล้วก็ถามว่าหลวงพ่ออยู่ยังไงเนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่มานานแล้วอยู่คนเดียว อยู่กับพระพุทธเจ้านี่แหละ สวดมนต์ไหว้พระ คนเดียวได้ไม่เป็นไรพระโมคคัลลาสารีบุตรท่านก็อยู่นี่ไม่ยากหรอก <laughs> เห็นไหม ต่อไปมันจะเป็นอย่างนั้น บ้านร้างเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้น บ้านที่ไม่มีคนอยู่เมืองที่ไม่มีคนอยู่ก็จะเกิดขึ้น เยอะเลยตอนนี้เยอะ เมืองสวยๆงามๆนี่แหละ คนหายไปไหนคนไม่เกิดแต่เมื่อก่อนคนมันเยอะมากเลยคนมันเกิด เราก็เร่งทำนั่นทำนี่ทำโน่น มีแต่สิ่งสวยงามแต่มันเป็นมรดกที่ไม่มีคนรองรับต่อเนี่ยมันไม่ได้นะ เราต้องทำเล็กๆต่อไปเนี่ย ทำวัดวารามก็เหมือนกันต้องเล็กๆเข้าไว้ เพราะฉะนั้นก็เล่าให้ญาติโยมฟังนะ เพื่อที่จะได้ ไม่ประมาทในวัย ในวัน ในเวลา วัยวันเวลา ที่เรามีอยู่เนี่ย มันเดินหน้ามันไม่ถอย ใช้ไม่ใช้มันก็หมด เงินไม่ใช้จึงหมด ไม่ใช้ไม่หมด ใช้จึงหมด แต่เวลา วันวัย ใช้ไม่ใช้ก็หมด ก็ขออนุโมทนาบุญ อ่าสุรัตดาชาแนล ดีเลย เย็นสบาย ปฏิบัติธรรมแค่นี้แหละ โล่งๆเบาๆ อืม จะได้ห่างๆกัน ต่อไปก็รับไม่เกินสัก สามสิบคน อืม เออก็ เท่าก่อนหกสิบ ห้าสิบ หกสิบ อืม <laughs> เด็กมาหกสิบ ผู้ใหญ่มา เนี่ยโยมโชคดีแล้วมาน้อยๆวันนี้